สวัสดีพี่น้องป้องปายสุมองสุแก่ครับผมมื้อนี้เซียงอึ่งเที่ยวเลย พาพี่พาน้องมาเบิ่งสถานการณ์น้ำท่วมครั้งที่3แล้วดิ3แล้วดิ3แล้วดิ หลังจากพายุอหย่างก็เตียนหมูเตียนหมูจักซื้อว่าสะได้บุตั้งแต่วันที่21ฮอดวันที่26แต่วันนี้วันที่27ยังตกอยู่เลยโพดโผบักโมบักแตงตกอย่างกระดอกกระเดียน้ำเลยขึ้น เยอะที่สุด ตั้งแต่ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ค่อยว่าเทียนี้ไล่ที่สุดครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งแต่ละจุดแต่ละจุดกันตอนนี้เราอยู่ที่ รอยต่อระหว่างบ้านขอนแดงกับบ้านติดต่อครับผมอันเนี้ยเป็นริมน้ำเลยจากขอนแดงไปติดต่อนะครับผมเดี๋ยวสิให้ถ่ายกองน้ำไปนี่เอาค่อยเอาก่อนเบิ่งน้ำก่อนเบิ่งน้ำเด้อเบิ่งน้ำเด้อพุ่นนะป๊าดโพดโผบักโมบักแตงอีแม่ก็เอ่ย เอาก็มาจุ่มสะดุงอยู่ <laughs> จุ่มสะดุงเสื้ออยู่พี่น้อง อันนี้รอยต่อนะครับผมกล้องก็คือสั้นใช่ปะ อันนี้เป็นบริเวณรอยต่อระหว่างก้อนแดงกับติดต่ออันนี้สิเป็นมองที่ น้ำมันมันมาโตนน้ำเลยนะมองของน้ำมันครับผมเนี่ยน้ำมันก็ได้ดวได้ดวงขอพระสิพาไปเบิ่งน้ำมัน ของน้ำมันได้มาได้ดวได้ดวงโอ้ยข้ามถนนยากก็สิสูงไม่เบิ่งเอาเด้อ คุณนะ น้ำมันได้ดวได้ดวงครับนั่นก็ได้ เอาไปเบิ่งอีกจุดใหม่ครับผมอันนี้จุดแรกบ้านขอนแดงติดต่อ ขึ้นไล่บ่ใหญ่ ขึ้นไล่ใช่ปะ
Là quoi? Là
ข้ามบ่ได้ข้ามบ่ได้แล้ว ข้ามไปได้บ่ ข้ามไปได้บ่คำนะ
บ่ได้จ้าเดี๋ยวเบิ่งได้แต่ทำนี้เนาะ
ดูได้แต่เท่านี้ครับผมสะพานบ้านแหล่งควายสะพานบ้านติดต่อไปแหล่งควาย <laughs> น้ำเองติง ไปบ่ได้แล้วขี่เรือไปอย่างเดียว บ่มีเหีย <laughs> ย่างไปก็สิ โอ้บ่ไปหรอก อันนี้สะพานครับผมสะพานบ้านติดต่อไปแรงควายจุสะพานแล้ว ลุยน้ำจากน้อยก็นะเว้ยโอ้ โอ้ ไป ลุยน้ำอุ้ยขาสูงค่อยเปียก <laughs> อู้ไปบ่ได้แล้วพี่น้องมันสูงแล้วมันสูงแล้วอย่างหัวเข่าเขาแล้ว จุสะพานแล้ว ข้ามสะพานไปแรงควายครับผม อาสำนีเด้อบ่ไปต่อเด้อพี่น้อง นี่คือสะพานบ้านแหล่งควายครับผม โอ้ เองเตงน้ำมา เดี๋ยวไปเบิ่งมองไงต่อครับผมอันนี้สะพานบ้านติดต่อไปแหล่งควายวันที่27 กันยายน 2564 เวลาประมาณใกล้เที่ยงครับผม อันนี้บ้านติดต่อครับบ้านติดต่อ ท่วมแต่ซอยนี้ซอยเดียวติใหญ่
มันนู่นก็มี
มองสะพานนะ
และตรงเนี้ยไม่ถึงสะพาน
อ๋อซอยต่อไปนั่นติ
จ้า
ย่างไปก็เห็นติใหญ่
จ้าจ้าเขาเป็นวักเป็นโดนอยู่นั่นนะ
ฮอดแอวพุ่นนึงนี่นะ
ฮอดสิ
ป๊าด
ลงไปก็ยิ่งลึกกว่า
เออ มัน
แล้วทางนี้แห้ง
ท่วมแต่เมื่อคืนนี่ติท่วมแต่เมื่อคืนนี้บ่
จ้าทางนี้แห้งทางนั้นบ่แห้งว่ายายไม่ได้รับครับวันนี้ ไม่รับไป
<laughs> ยานมันท่วมติ
จ้า
<laughs> อันนี้วันติดต่อครับวันติดต่อครับผม
แล้วมันมีคนคนแต่มันนี้นะ
ท่วมคอกเป็ด เป็ดก็ลอยน้ำเล่นเซ้ยครับ <laughs> มันท่วมคอกเป็ดครับผม ตอนนี้บริเวณ บ้านติดต่อครับผม น้ำเสมอกันกับถนนแล้ว น้ำกับถนนเสมอกันแล้ว อีกหน่อยหนึ่งก็จะข้ามเขตมาโรงเรียนบ้านติดต่อแล้วนะครับน้ำที่บริเวณบุ่งนี้กุดนี้ครับผม โอ้ ฝนตกพี่น้องฝนตก อันนี้หน้าโรงเรียนเทคนิคครับผมหน้าวิไลเทคนิคฝนกระตกโอ้ ปาดพูนะ ร่างนั้นที่เขาเคิงเฮียนแล้ว ฝนตกหนึ่งเดียวอยู่หน้าบ้านพร้อมอันนี้หน้าวิไลเทคนิคครับผมเวลาประมาณเกือบบ่ายโมงไปก็เด้อไปก็เด้อฝนตกฝนตกโอ้ยหน้าเทคนิคครับหน้าเทคนิค อันนี้เจริญรัตน์ซอย7ครับผมหน้าเทคนิคอยู่ครับกำลังอยู่หน้าเทคนิคคือเก่า โอ้คุณนะน้ำมา โอ้ นี่เข้าไปข้างในบ่ได้แล้วฝนกระตก พายุเตียนมูดเตียนมาปานนั้นละฮอดวันที่26อันนี้27แล้วยังตกเซออยู่ทุนเตียนมูดเตียนมาเอ้ยเสาเหาะน้ำท่วมแล้วคุณนะ ตัวแม่ตัว ไปก่อนไปก่อน มันมาเซอร์เทคนิคก่อนหน้าเทคนิคไปก็ดูออกได้หน้าเทคนิคแล้วมาเนี่ย อันนี้เวลาประมาณ 10 โมงครับผม วันที่27 กันยายน 2564เตียนมูดเตียนมาปานนั้นว่าไปแล้วบ่ไปเถอะเด้อตกโคบๆอยู่ อันนี้ซอยข้างวัดศรีบุญเรืองครับผมว่าสิลงไปทายน้ำอยู่ทางซอยนี้มันฝนตกลงบ่ได้ โอ้น้ำไหลจังเด้อขึ้นไหลจริง โอ้ย ฝนตกโคบๆพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศฝนตก ชุมชนบ้านติ้ว นะตลาดแดงบ้านติ้วครับ น้ำพุ่นนะ ว้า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  โคตรโหบังโมบักแตง แม่ก็เอ้ย ฝั่งนั้นสิเป็นวัดทับมิ่งขวัญครับ ทับมิ่งขวัญขาดการติดต่อแล้วอยู่ในเกาะแล้วตอนนี้ครับผม อันนี้ทางเข้า วัดทับมิ่งขวัญครับผม เข้าไม่ได้แล้วตัดขาดจากโลกภายนอกเรียบร้อยเลยต้องอาศัยเรือนะครับ ในการเข้าออกไปวัดทับมิ่งขวัญป้าก็สิไปยากอยู่หรอกพี่น้อง โธ่ แม่กุยยังกระดอกกระเดีย คุณนะฟาดน้ำแห้งจริง พาไปบ่ได้เด้อพี่น้อง พาไปนี่มีสิทธิ์ ไล่ไปนำน้ำครับผม น้ำไหลแรงมากครับผมที่หน้าวัดทิพย์ทับมิ่งขวัญ อันนี้ หอนาฬิกาหน้าจวนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในบริเวณวันติวอยู่นี่นะ วันนี้ซอยลงไปวันติว ที่มันสิทะลุลงคาซัดนั่นนะ น้ำขึ้นคือกันดิเดี๋ยวเขาสิไปหายให้เบิงเด้อซอยที่ลงไปจากหอนาฬิกาเนี่ยอีกสักครู่จะลงไปถ่ายให้ดูซอยนี้เดี๋ยวนี่ซอยนี้ครับผม เจ้าหน้าที่ทหารมาแล้วเตรียมตัวมาช่วยเหลือประชาชนและทหารนะ ซอยนี้เป็นจีไปทะลุลงฆ่าสัตว์นี่นะ อยู่หน้าหอนาฬิกา <laughs> บาด เข้าไปได้บ่เนี่ยเข้าไปบ่ได้เลยบ่
ยังบ่หิวของตอนมาน้ำ
<laughs> เอาอย่างละของก้อนนะ <laughs> มีเรือไปสั้นจอดแล้ว เข้าไปบ่ได้แล้วรถยนต์ครับผม อันนี้ซอยนี้สิไปทะลุวัดทับมิ่งขวัญพร้อม ไปทะลุลงพระสัตว์พร้อม ขาดการติดต่อโดยทางรถยนต์ครับผมใช้เรืออย่างเดียวครับผม ทหารมารอช่วยเรือครับ มีเรือที่ไปรับคนออกมาครับผม เพราะว่า ญาติเพิ่นมาบอกข้อความเสียเรือให้ไปหับคนออกมาแน่นะญาติเพิ่นโทรไปหากันนี่ครับผม ทหารก็ไปรับ ทหารเอาเรือไปรับออกมาแล้ว เพราะว่าเขาบ่รู้สถานการณ์เนาะน้ำมันสิขึ้นสิลดซำใด ตอนแรกเพิ่นก็บ่อยากออกมาแล้วเนาะมันนี่น้ำมันขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยเพื่อความปลอดภัยออกมาดีกว่านะครับ ญาติเพิ่นโทรประสานงานให้ไปรับ ตรงนี้บริเวณหน้าหอนาฬิกานะครับผมหอนาฬิกานะจวน มีรถทหาร มาคอยช่วยเหลือครับผม วันนี้สิไปเบิ่ง หน้าหอนาฬิกานี่ก็ที่มีโรงแรมซันพาเลส ซันพาเลสนี่ก็น้ำเข้าแล้วไปเบิ่งโรงแรมซันพาเลสครับผม โอ้ยอย่างไรก็บ่ได้เขาอยากคนหมื่นลง ฝนตกจัง วันนี้ตอนบ่ายโมงแล้วของวันที่27ฝนยังตกอยู่ครับผม เก็บบรรยากาศไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งในอนาคต โรงแรมซันพาเลส ซันพาเลสน้ำก็เริ่มเข้าครับผม สงบเบิ่งภายในโรงแรม นี่น้ำเข้ามาแล้วน้ำเข้ามาโรงแรมแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งห้องต่อไปต่อครับผม นี่ฝั่งกุดปอง กุดปองฝั่งเทศบาลยังดูดีอยู่ แต่ว่าฝั่งไปรษณีย์ตำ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 เห็นบ่พี่น้อง ยับจุหัวผลแล้วคุณนะ น้ำสูงมากครับผม มีชุมชนหลังไปรษณีย์เห็นมองอายนะเป็นผู้บ่พิษครับผมมอกขึ้นไอขึ้นนะเป็นผู้บ่พิษ รูปนี้ท่วมเกียบทุกหลังคาเหรียญครับผมเดี๋ยวเราจะไปเลาะเบิ้ง อันนี้ไปรษณีย์เลยครับผม และหลังไปรษณีย์เลยก็จะเป็นดังนี้แต่ เดี๋ยวข้ามถนนไปเบิ้งครับ หลังไปรษณีย์เลยก็สิเป็นจังซี่ครับผม ว่า ปาดมันรูปลงเนาะมองนี้มันรูปลง
ฮะ
ปาด
เมตรแล้วเหรอคะ ได้พี่ จักเมตรมันคอยจะล้นถนนนะ
ข้างในนั้นมีคนอยู่อยู่ที่คำนะ
มีค่ะเพิ่นอยู่เจ้าของบ้าน
เอ้า
มีที่มันล้นถนนนั่น
เพิ่นอยู่กันอยู่เพราะว่าเพิ่นอยู่ชั้นสอง
แล้วไฟบ่ดับติคำนะไฟบ่ดับติ บ่
จังว่าเด้อค่ะแต่เมื่อคืนนี้
หันตัดไฟฮะ
บ่ดับ ตอนเรามา5 ทุ่มน่ะมันจะอยู่ทางน้ำแข็งเราเนี่ย
เอาแล้วจุ่มปากตำๆมันเซน้ำสิบ่ซอดน้ำไฟบ่ดับอ่ะ
เมื่อคืนนี้
อยู่เมื่อคืนนี้
ไปบ้าน
บ้านพี่หนูดีกับบ้านพวกเรา
สั้นจรโดยการใช้เรือ
อ๋อไปหาตาว่างบ่ยังไปส่งเราบ่
เอาส่งพี่หนูดีส่งรถตะวันเนี่ย
เอาเรือไปดิครับเนี่ย
ครับเอาเรือไปครับ
เรือบักใหญ่เนี่ย
เอากับข้าวไปส่งเพิ่นบ่
<laughs>
อ๋อเอาให้เอาไปให้เพิ่นบ่
จ้า
เพิ่นออกมาบ่ได้เอาแนวกินไปส่งครับผมมีการเอาแนวกินไปส่ง
อ๋อ
ใช้เรือมีเจ้าหน้าที่มาดูแลครับผม
ส่งกันให้ต่อเดี๋ยวไปซื้อไหนกันหรอกเพราะว่าถูกบอก
ว่าเพิ่นออกมาบ่ได้
บ้านอันปนุทองบ่
ญาติพี่น้องก็ซื้อแนวกินไปส่งครับ
ไปดูกับบ้านตะวันก่อนนะเด้อ
ชุมชนหลังไปรษณีย์ครับผม ชุมชนหลังไปรษณีย์ครับผม พายเรือไปได้ครับนี่นะ <laughs> นึกว่าจะเห็นเป็นตลาดน้ำตีนอก <laughs> อันนี้หลังไปรษณีย์ครับผม บ้านในอำเภอวะจ้าในอำเภออยู่ตรงไหนเนาะบ้านเนี้ยมาจมน้ำแท้บ้านเนี้ย บ้านใหญ่กสิบ้านเจ้าบ้านไหน บ้านประชาชน ข้างบนก็ขายของกลายเป็นตลาดน้ำไปเลยนะครับคุณยาย <laughs> ขี่เรือขายของ
เรือไฟโค้งเลย
พร้อมจับมือแล้วนี่นะ
มือเซานี่
มัน
มาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้มันขึ้นเมื่อเช้านี้เนอะ
บอกขึ้นเมื่อคืนนี้ต้องมาเมื่อคืนนี้ค่ะ
ขึ้นเมื่อคืนนี้โอ้แสดงว่าอันเก่านี่ลงไปแล้ว
อันเก่าลงไปแล้วค่ะ3 รอบลงไปแล้ว
โอ้อันนี้รอบ3หรือรอบ4นี่นะ
<laughs> อันนี้ขึ้นมาใหม่ รอบ 3ค่ะ
โอ้ปวดหัวบังหัวบังแตง
เออ
ตอนนั้นว่าสิเสามื้อนี้ก็บ่เสาเนาะพายพ้นก็ได้
โบค่ะมีมาหลายอยู่ ไปเบิ่งทางคุณเด้อค่ะทางนั้นน้ำน้อยทางนั้นน้ำไหล
ครับผม โอ้ครับครับครับ
เอาอัน
มีร้านค้าน้าไปรษณีย์ครับผม
วุ้นเส้น เอาเดียว
สะพานแขวนครับสะพานแขวน จากเมตรแล้วครับนี่นะ น้ำจากเมตรแล้วครับ เลขอย่างนั้นเลขอย่าง11หรือเท่าไหร่กันนั่นนะ
นะครับ
เท่าไหร่ขึ้นนะ
เรื่องน้ำมา
เดี๋ยวจะไปดูระดับน้ำมองเสาสะพานแขวนนะครับมันมีตัวเลขบอกอยู่ เยอะมาก ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่10 เมตรครับผมบริเวณสะพานแขวนครับผม10 เมตร วันที่27 กันยายน 2564 13 นาฬิกาอยู่ที่10 เมตรเด้อพี่น้องเด้อ พัน11 เมตร40นี่จุสะพานแขวนครับผม แต่ว่าสะพานข้ามไปเลยพาเลนมอสิจุแล้ว วาด นั่นผักตบแลนไปผักตบแลนไปสิรอดได้บ่เนาะสิรอดได้บ่เนาะผักตบกับไผ่พุ่นนะ วันนี้พาพี่พาน้องมาเลาะเบิงน้ำท่วมน้ำเลยขึ้นครับผมตั้งแต่ บ้านค่อนแดงติดต่อเลยมาฮอดหน้าเทคนิคบ้านติววัดทับเมียงควนเลยมาหน้าบริเวณหน้าไปรษณีย์ครับผมชุมชนไปรษณีย์และสิ้นสุดที่สะพานแขวนสะพานข้ามไปเลยพาเลทครับผมตอนนี้เอาเป็นคลิปหนึ่งก็แล้วกันเนาะคลิปหนึ่งน้ำท่วมจังหวัดเลยครั้งที่3วันที่27 กันยายน 2564 ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาครับผมแล้วคลิปซ่องจะโพสต์ติดตามคลิปซ่องเดี๋ยวคลิปซ่องสิต่อไปเรื่อยๆจักสนาม อย่างสนามสวนสุขภาพสนามกีฬากลางแล้วก็สิไปทางวันลางทางตลาดโตลุงครับผมเลยไปกลางปานาบอน อันคลิปนี้ก็สิพักไปก่อนลาพี่ลาน้องก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะเด้อช่องเซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel ลาพี่ลาน้องก่อนพี่น้องมีความสุขความเจริญกันทั่วหน้าปลอดภัยห่างไกลโควิดแล้วก็ห่างไกลน้ำท่วมคลิปแรกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม